ตื่นขึ้นมาแต่เช้า แม่หุงข้าวต้มปลา จวนจะได้เวลา ไปท้องนาอีกครา ทุกวันคืนแม่อยู่ด้วยความหวัง ดังแสงทองส่องฟ้า ลูกแม่ก้าวไปสู่ฝัน ในสังคมเมืองกรุง
ร่วมบริจาคในโครงการน้ำใจไทยให้ดวงตา ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคต้อกระจก เพียง หนึ่งพัน บาทเพื่อทุกๆดวงตา กุศลยิ่งใหญ่ ร่วมใจมอบให้แม่